มัสยิดข้างล่างอะนะผมนั่งละหมาดยืนละหมาดอยู่ตรงนั้นอ่ะผมแอบมองขึ้นมาข้างบนนี้ หลายปีแล้วว่าสักวันหนึ่ง เราอาจจะขึ้นไปยืนอยู่บนนั้น
มาชาอัลลอฮ์
แล้วก็
กล้วยเม็ดนี่หัวสะนะ
ครับ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan Cikgu, Alhamdulillah. Bersama dengan Bomo Imtiaz. Bersama kita insya-Allah. Kita jumpa dalam EP yang ke 3 juta.
พร้อมใช้งานแล้ว
อันนี้หมอยานะฮะทำริบบิ้นแดงมาอะไร
หายใจยาวๆนิดหนึ่งอะครับตอนนี้
หายใจยาวๆดูดิ
คิดผู้สูงอายุระดับหนึ่ง
ค่อยๆไต่นะครับ
นี่นะฮะนี่ดูดิสบายมากเลย มีควันออกมาด้วย นี่ดูฉากหมอยายิ้มหน่อยยิ้มนี่สบายสบาย
หอบแล้วครับ รอบสองของวัน
แต่โคตรเท่ของเราทริปนี้ก็คือแบบฟรีฮะ
แบบนี้ครับอา
แบบฟรีโลกไม่จำโลกไม่ลืม
ยุเป็นเพียงตัวเลข ผม
ในฉากนะครับผมจะเป็นคนนำนะฮะ นี่ตอนนี้นำมาแล้วนะฮะ นี่ ตามมาติดๆตอนนี้ นะฮะหมอยัดดูดิโอ้โหชิวๆมาก ตอนนี้จะบอกว่าอากาศ เริ่มหนาวแล้ว ความเย็นเริ่มลงมาแล้วแผ่คลุมจากประเทศจีน ยังไงนะครับหมอเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ไม่ช่วงนี้ยากสุดแล้วเดี๋ยวง่ายแล้ว
โอ้โหความยากของมันคือ
ระดับ10ตรงนี้
โอ้ระดับ10นะฮะตอนนี้ระดับ10ของ คราวนี้เราจะเรียกชื่อเขานี่ว่าอะไรเอ่ย
วางให้เต็มเท้าเลยผม
ได้เขา
เขาอะไรดี
เหนื่อยนะ
เขาเหนื่อย <laughs> เขาเหนื่อยนะไม่ใช่เราเหนื่อยอ๋อไม่น่าละเราไม่เหนื่อยเลยไม่หอบจริงๆ <laughs> อันนี้สภาพพี่บูมนะ
เนี่ยไม่ไผ่ทาไกลนี่
อันนี้ถ่ายนี่ไม่ใช่บูลลี่นะฮะ <laughs> โอเค นี่เหมือนต้นไผ่
นี่
เขาเรียกว่าไผ่อะไรครับอันนี้
คือ อันนี้คือไม้ไผ่ที่ซาไกก็ไปทำไอ้เป่าลูกดอกอ่ะ
แต่แรงมันไม่มีแล้ว
อ๋อ
ป้องมันจะยาว
อ๋อป้อมจะยาว ป้องหนึ่งประมาณ2 เมตรเกิน
รวมเม็ดละครับ
โอ้
นี่ป้องหนึ่ง อุ้ยไม่ถึง
โห
นู่น
โอ้โห
อยู่นู่น
โอ้จะยาวมาก อันนี้ก็เป็นสัญญาณของทาไกไหมฮะเชือกสีแดงนี่ <laughs> นี่นะฮะ อีกหนึ่งเลเวลนะฮะใครจะมานะครับต้องผ่านเลเวลนี้ ใครผ่านเลเวลนี้มาได้ถือว่าถึงแล้วนะฮะ
หมอ เอากล้องกด
หมอหนามนะข้างบนหมอ
มอบิกมอบิก
ไม่พ้นอ่ะ
โอเค
โอ้มันคนละเรื่องกับตอน ไม่มีสัมภาระเดี๋ยวผมตัดให้ป่ะนะ
เราไปสำรวจข้างในข้างโน้นเดินสั้นไปดู
ถ้าเราไปทางนี้ก็คือจะไป หิน ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็หิน
นี่ล้างแก้อะไรอยู่แล้วไหม
ปัญหาหมอ
ไม่เป็นไรนะ
ขึ้นแล้ว
มีพี่ส่งทั้งคน
ตายหมู
นายหมู
มันจะเจอวิวสวยๆมั่งเรา
เนี่ยเลยเห็นทุกตรงนี้นะ
เราจะเจอ
ไปลุย
โอ้ใช้ได้ฮะ คือที่จริงเราถึงยอดแล้วแต่ยังมียอดอีก
เราต้องพิชิตให้ได้เยอะ
เขาเรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า
อะไรวะ
นี่สวย
นี่บอลนี่ บอลอะไรแบบนี้เขาเรียกนี่
เนี่ยจงอาง
จงอาง
นี่
จงอางหลังม่วง
นี่ผมติดใจอันนี้มากกว่า
เป็นอะไร
ไม่รู้
วิวของบ้านผ่านศึก กำปงอามันฮะ มาปุ๊บ
โอ้
นี่นะครับ ที่เห็นนะเป็นฟาร์มตัวอย่างด้านล่างนะครับ ชัดเจนมากนะครับ นี่นะ เหมือนบรรดาคนแก่จะ หยุดทวินหาแล้วนะตอนนี้แค่เห็นวิวก็หยุด นี่หมอยัดเราถึงแล้วตอนนี้ กับมีดคู่ใจนะฮะยิ่งกว่าโจโฉฮะ <laughs> นี่ดูท่าปัดดูท่าปัดก็รู้เซียนมีดขนาดไหน
เสียงมีด
ไงฮะไปฟรีเจอวิวอย่างเงี้ย
โอ้360เลย
โอ้โห ที่เห็นด้านล่างนั่นคือเป็น
ทางไหนทางนี้ไหม
ลงมาเลยตามเสียงเลย
ตามเสียงเลยตามเสียงเลย
อันนั้นเสา สัญญาณนะฮะที่อยู่ด้านล่างทันโต เมืองทันโตนะฮะ เอาละฮะนี่ที่เห็นด้านล่างแล้วครับก็คือเมืองทันโต ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านผ่านศึก เมืองทันโตนะฮะก็น่าอยู่ครับแต่มีเรื่องปัญหาน้ำประปาฮะ ก็ผ่านมา5 วันแล้วเพิ่งไหลมาเมื่อวานนะ <laughs> อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอันนี้ก็เป็นจุดสุดยอดนะฮะ ของเทือกเขาที่อยู่หลังโรงพยาบาลนะครับทันโตอันนี้ที่เห็นก็คือวิวมัสยิดเกษตรนะครับอันนี้ก็จะ สุดๆนะฮะวิว นะครับแล้วก็ ฝั่งด้านหลังผมนะฮะ ก็คือดวงอาทิตย์ตกเนี่ยก็คือฝั่ง ผ่านศึกนะครับ
ที่เช้าเดี๋ยวผมจะตัดริบบิ้นผูกขึ้นมาจนถึงนี้
เออไม่ผมว่าน่าจะได้แหละเราตามแนวที่ว่าตัดขึ้นมาเรื่อยๆ
ถ่ายดูบอดี้
อันนี้เป็นทีมงาน survey นะฮะดูครับ นี่หมอยาร์ดนะฮะโอ้โห
อ๋อผมถ่ายตอนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายอีกทีนึง
อาจจะมีแถวนั้น
ไม่มีหมอไม่น่าจะมี
ไม่ลิงมันก็ต้องมีที่กินน้ำเลย
มันกินตามซอกหินใบไม้อะไรแบบนี้หรือเปล่า
นี่มาแค่มาหาอาหาร
ประเด็นคือที่
อันนี้เป็นการปลูกเปลนะฮะ จะบอกว่ามาตรฐานนะฮะ
มาตรฐาน
กลัวเชือกไม่มาตรฐาน
หมอ นี่นะครับเชือกมาตรฐานมากนะครับ
ที่ส่งผมว่าไม่รอดว่ะ
เชือก
ผมลองดูแล้วแค่กดยังดูไม่รอดเลย
เดี๋ยวไม่พอเรานั่งมันจะยวบลงอีกทีนึง
เดี๋ยวผมลองดู
เดี๋ยวหมอให้ผมผูกนี้ให้แน่นก่อน
ได้
เชือกนั้นเหรอเชือกนี้ไม่กว่าหมอ
เดี๋ยวผมซ้อนสองเลยเดี๋ยวถ้าไม่ไหว
เดี๋ยว บูมเอาเชือกอีกเส้นหนึ่งมาให้อา เชือกนู้นที่ผูกเป็นนั้น ไม่ได้ยินนั่นแหละไอ้ปุนมันโทรมา ไม่อยากคุยกับมัน
คืนนี้เมนูอะไรครับผมคืนนี้
ฮะ
ซุปเปอร์เชฟคืนนี้เมนูอะไรครับดี
โอ้ นี่ไข่เจียวกับป่ลากระป๋อง
นี เมนูยอดฮิตของชาวแคมป์
มาตรฐาน
นี่เทไปแล้วนะฮะตอนนี้ ปลากระป๋องกับ
ไข่เจียวไข่เจียวอยู่ตรงนู้น
อ๋อขณะนี้เวลากี่โมง
ขณะนี้เวลา
6:40ครับ
6:40 นะฮะ
อาหารมาตรฐาน
สูงไปอ่ะ
อ้าวโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
ผ่าน
เอาน้ำล้างมือหน่อยไหม
ครับไปแล้วนะครับสำหรับเช้านี้นะฮะนี่นะครับรางวัลของคนที่ตื่นเช้านะครับคือการได้เห็นหมอก นะครับ หมอกไหลเย็น สบายนะครับแต่เหงื่อแตกพอขึ้นเขามาได้จะครึ่งชั่วโมงได้ นะครับ ฮัมดุลิลละครับผม เกือบชั่วโมง ขึ้นมา <laughs> ดูสายหมอกยามเช้านะครับอันนี้เป็น แนวเขาหินปูนหลังโรงพยาบาลทันโตนะครับนี่ก็จะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านล่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับเป็นหมู่บ้าน พานศึกนะครับ โอ้
สวยสวยโอเคถ้าเราขึ้นมาที่กำลังแสงอยู่เนาะ แสงแรกก็น่าจะสวยกว่านี้เยอะ มายืน
เอาละครับตอนนี้นะฮะจะกลับบ้านแล้วดูนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเข้าแคมป์ของเรานะครับ นี่ครับเราพาอะไรมาแล้วก็พากลับไปด้วยนะฮะ เราอยากจะฝากให้ทุกคนนะฮะเป็น Zero Waste Camping นะฮะนี่คือหลักการแนวคิดของเราครับผม
โอ้นี่ วิวหลักล้าน
ออกเลยนี่ พร้อมเดินทาง
อันนี้ใครจะมารอบต่อไปนะครับเรามีเสบียงตุนไว้ นี่นะฮะต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับผม อันนี้เป็นเบสฐานของเรานะครับ
นี่สีส้ม
base camp base camp
รอยทุกควัน
โอ้สลักนี้ถ้ามาเจอจังหวะเป็นลูกนะ กำ
กำ
คืนมาตามแนวเชือกใกล้ๆโอเค
เป็นหลักฐานว่าล้มทั้งสองฮะ ล้มทั้งยืนไหมเบพี่
รู้นั้นยืน ใบไม้ไหม
<laughs> อ๋อใบไม้นี่เอง
บอกตำรวจสิใบใหม่นี่ ทีนี้สั้นอยู่นะอันเนี้ย
คอยาว ป่าไผ่ป่าไผ่ไผ่ซาไก่ เอาไว้ทำ เป่าลูกดอก